สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับกิ๊กและอาจารย์ปิงได้กับรายการ
สวัสดีค่ะ
Meesati ทุกวันพระค่ะสำหรับช่วงนี้ต้องบอกว่าขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ New Normal นะคะเราจะเริ่มกลับมาทำงานกันอย่างมีสติ
วิถีชีวิตใหม่ค่ะ
ถูกต้องในรูปแบบใหม่อาจจะต้องมีการแบบรักกันอย่างห่างๆอย่างห่วงๆนะคะก็
แต่ก็คงเป็นแค่ช่วงเดียวนะกิ๊กเพราะว่าพอหลังจากที่เรามีวัคซีนแล้วเราก็อาจจะกลับมาใช้กับ
เนาะ
old normal แล้วมั้ง
ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะช่วงนี้ค่ะอาจารย์ต้องบอกว่าหลายคนก็กลับมาทำธุรกิจเดิมๆของเราของที่เขาทำอยู่ตั้งแต่ก่อนโควิดใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเรื่องของการแข่งขันมันก็ค่อนข้างสูงต้องบอกอาจารย์ว่าวันนี้เรามีคำถามนะคะจากเจ้าของร้านใจดีที่ให้เราได้มาถ่ายรายการที่นี่ด้วยนะคะก็มีคำถามเดี๋ยวจะมาเรียนถามอาจารย์ว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงอะไรยังไงช่วงนี้อ่ะเราไปพบกับคำถามของเจ้าของร้านที่น่ารักกันเลยค่ะ
สวัสดีครับฮิวครับอยากจะถามอาจารย์ปิงครับว่าช่วงเนี้ยร้านกาแฟแถวนี้เปิดมาเยอะมากเลยครับแล้วร้านผมเนี่ยจะทำยังไงให้สามารถปรับตัวกับเศรษฐกิจแบบนี้ได้ครับ
ถามเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ยังไงคะ
นี่ไง ถามเรื่องเกี่ยวกับร้านกาแฟว่าจะทำยังไงพี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีคู่แข่งขึ้นมาแล้วก็เมืองไทยเนี่ยพี่จะพูดให้ฟังนะแต่ที่อื่นพี่ยังไม่รู้นะแต่เมืองไทยอะถ้าทำอะไรออกมาแล้วดีนะวันนี้อีกไม่ถึงเดือนคนทำตามแห่กันมาทำหมดเลยในระยะยาวแล้วกำไรเราจะต้องลดลงค่ะเพราะว่าจะมีคนมาแชร์ตลาดคือมีคนมาร่วมมันเป็นเรื่องปกติเลยของทุกธุรกิจค่ะจะรอดก็ต่อเมื่อเราสู้ต่อแล้วเราก็ต้องมีแบบเขาเรียกว่ามี signature นะคะหรือมีเอกลักษณ์ของร้านเราจะต้องไม่เหมือนร้านอื่นเช่นมาร้านนี้มันจะมีแบบนี้มันจะรอดไม่รอดพี่ว่าหนึ่งทำเลเลยอะทำเล
อืม
รสชาติห่วยแตกแล้วก็ขายได้และอีกอันหนึ่งถ้าไม่ใช่ทำเลก็ต้องเป็น signature ละว่าอยากจะมาเป็นแบบร้านบรรยากาศเป็นแบบนี้รสชาติเป็นแบบนี้คนมันติดใจอะไรแบบนี้ค่ะ
อ
มันถึงจะอยู่รือดเราต้อง
ม
มีจุดแตกต่างหรือว่ากินขนมต้องกินร้านนี้อะไรแบบนี้ แล้วที่สำคัญนะสำหรับพี่คิดว่าบริการการที่เราเอาพูดจริงๆทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าเวลาเราขายอาหารเนี่ย สมมุติเราขายจานละ100ต้นทุนคุณอย่าบอกนะมา100คุณอาจจะแค่30พี่ถือว่าทั้งที่เหลือเนี่ยคือ service ซึ่งคุณต้องยิ้มคุณต้องพูดดีกับเรา
แล้วถามว่าปากไม่ดีใส่คนอื่นนะมันมีข้อดีอะไรอย่าคิดว่ามันเป็น signature หรือจุดขายแต่ทุกวันนี้กิ๊กพูดในกองไม่ได้ค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันในโซเชียลอาจารย์เข้าใจใช่ไหมคะ
อยากจะสร้างเขาเรียกว่าอัตลักษณ์ขึ้นมา กับพี่พี่ไม่เจอนะแต่พูดกับคนอื่นพูดแบบพูดไม่พออ่ะคุณขายอาหารคุณรู้เปล่าว่าคุณบวกไปนั่นนะคือค่าบริการ
ถูกต้องถูกต้อง
คุณคือค่าบริการเขามาตรงนี้คือบริการ
คือกิ๊กมั่นใจว่าการบริการเป็นหัวใจของทุกอาชีพค่ะอาจารย์แล้วคือเราทำธุรกิจเราตั้งเป้าหมายได้เป้าหมายจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตามเหตุปัจจัยแต่กิ๊กมั่นใจว่าถ้าเหตุเราทำดีผลก็ย่อมดีเป้าหมายก็ย่อมจะถึงจุดความสำเร็จที่เราได้ตั้งเอาไว้อย่างแน่นอนค่ะ
บางทีการทักลูกค้าการทักการคุยกับเขาอะเขาจะรู้สึกเขาคุ้นกับร้านนี้เขาก็มาอีกกับการเฉยๆกับลูกค้าลูกค้าก็เฉยๆกับเรา พี่ว่าอันนึงก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่แบบว่าเป็นจุดขายของหลายๆร้านแบบทักสมมติว่ากิ๊กนี่กิ๊กก็เปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราเป็น
เออ อ่า
someone ของร้านเนี้ย
หรือจำได้ว่าเขาชอบกินเมนูอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยจำชื่อลูกค้าได้จำเมนูที่เขาชอบได้อะไรเงี้ยค่ะอย่างอาจารย์ปิงก็จำชื่อนักเรียนได้ถูกไหม
เออ ใช่ อันนี้พี่จำของพี่ได้เองนะ
แต่อาจารย์จำได้อะแล้วแบบอาจารย์จะมีแบบเวลาหนูไปไลฟ์สดกับอาจารย์จะเห็นเลยแบบอาจารย์จะมีลูกศิษย์ที่แบบว่าคิดถึงอาจารย์รักอาจารย์แล้วก็แบบว่าเรียกคุณแม่แสดงว่าเวลาอาจารย์สอนอาจารย์ก็คือแบบทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจอยากให้เขาได้ดีถูกไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ ใช่เพราะแล้วพี่รู้สึกว่าพี่คุยอยู่กับคนไง
อืม
พี่อยู่กับเด็กพี่รู้สึกว่าทั้งหมดอะมันเป็น individual อย่างที่พี่เคยบอกอะไม่ได้เป็นแบบมองแบบเป็นกลุ่มอะพี่มองแต่ละคนเป็น someone ของพี่หมดอะไม่ใช่เป็นแบบเป็น mass รวม จะยังไงให้มันรอดนะอันดับแรกอะพี่คิดว่าหนึ่งจะต้องดูว่าธุรกิจตอนนี้อะไรที่ไปได้เราต้องยอมรับ อย่างยกตัวอย่างหนึ่งเลยนะตอนที่พี่จำได้ตอนเด็กๆเนี่ย
อืม
ร้านอาหารที่มีขายเยอะมากคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้คนไทยนิยมลดลงกลายเป็นเนื้อหมูมากกว่าเนื้อปลามากกว่าเนื้อไก่มากกว่า
อือหือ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 
ฉะนั้นถ้าคุณขายเนื้อไอคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมคุณหมดไปแล้วเราต้องรู้แล้วว่าเทรนมันอยู่ตรงไหนหนึ่งต้องดูเทรน
ตลาดเราอยู่ตรงไหน
ตลาด สองทำเลเราอยู่ตรงไหนทำเลค่ะสามเรามี signature ของร้านเราไหม
อือหือ
สี่บริการเราดีไหมและทุกอย่างเนี่ยเราไม่สามารถรู้ว่าองค์ประกอบไหนแต่ว่าพอองค์ประกอบหนึ่งเนี่ยมันกลมกล่อมมันเข้ากันได้ปุ๊บร้านเราก็จะมีลูกค้าเข้ามา
ค่ะ แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงที่อยากจะแนะนำค่ะอาจจะมาทางสายธรรมนิดนึงนะคะ สวดมนต์ทุกวันนะคะ
แต่พี่เชื่อนะเรื่องนี้พี่เชื่อเลยนะพี่เชื่อนะส่วนในเรื่องโปรโมชั่นมันก็ได้ผลน่ะ
อ่า
มันก็ได้ผลซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าระยะยาวว่าเราได้ขนาดไหนต้องดูด้วย
ค่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้เป็นกำลังใจนะคะให้กับเจ้าของร้านนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักธุรกิจทุกๆท่านที่กลับมาทำงานแล้วนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขสนุกกับการทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะกับธุรกิจที่ท่านได้วางไว้เพื่อจะได้มีโอกาสมอบสิ่งดีๆแชร์สิ่งดีๆให้กับสังคมของเราได้มากยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงไปแล้วค่ะพบกับกิ๊กและอาจารย์ปิงได้ใหม่ในวันพระหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ